Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
แล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ รอมันโหลดแป๊บนึง เสียงดังเลย4 บาทไปก่อนนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ในช่องต๋อยสปินนะมาวันนี้กับ โอจูนิโก้เหมือนเดิมโอ้โหจะโดดก็ไม่โดดนะ ผมโดนมันเล่น เกมที่เคยว่าแบบเป็นเกมที่แตกดีที่สุดนะแต่ตอนนี้ อะไรเนี่ย มีแต่อะไรไม่รู้นะ มาโชว์ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายเห็นสักทีดิ มันน่าโดนจริงๆเอา คูณ10แต่เป็นส้ม โอ้ ก็ถือว่าได้อยู่แหละ super mega อยู่นะคูณ10แต่เป็นส้มเลยดิ เฮ้ยมาว่ะสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละสวย สวย สวย เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าโอ้โห ไม่เอานะได้อยู่ได้อยู่4 บาทว่าไงรอบนี้จังหวะนี้2 ศาสตร์ โอ้โหจะโดดก็ไม่โดด ผมเลยอย่างเหลือเชื่อจริงๆเลยนะ แม่งจะโดดก็ไม่ได้โอ้โห จุกๆ120 บาท ก็ถือว่าได้อยู่120มา กับทุน 2,000 นะตอนนี้กำไร100 กว่าไม่อยากพูด ไม่อยากพูดเลยโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย มาก่อนไหม มาก่อนไหม โอ้โหลงยับ ลงยับเลยอย่างนี้ นั่นแหละมาอีกหน่อยขออีกหน่อยเถอะ โอ้โห พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยเถอะ เอ้ยเอาหน่อยโห bet 8ไป เราค่อยๆเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะจาก bet 4ไป bet 8แล้วไป bet 12อะไรเงี้ย เรียบร้อยเต็มหน้ากระดานได้เท่าไหร่50กว่าบาท โอ้มาก่อนมาก่อน ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับผม ขอได้ที ขอได้ทีแบบเต็มเต็มได้ไหมขอเต็มเต็ม เอ้ยอะไรวะ มาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหประทัด เมื่อไหร่วัวจะโดดนะ เฮ้ยขาหักหมดแล้วเนี่ย ไม่โดดเลยเหรอ เอ้ยโดดหน่อยดูเพื่อน มันไม่โดดเลยว่ะเพื่อนเอ้ย ทำอะไรของมันเนี่ยฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆมันทำอะไรของมันเนี่ยฮะ โดดหน่อยสิโดดหน่อยสิ เอ้ย ส้มอีกแล้ว ส้มอีกแล้ว ส้มอีกแล้วโอ้โห ส้มอีกแล้ว ได้อะไรบ้างเนี่ย เอ้ย บ้าหรือเปล่าโอ้ ประทัดอีกอะ นายไม่คิดจะได้อย่างอื่นเลยเลย นายไม่คิดจะได้อย่างอื่นเลยเลย หูส้มมาเต็ม โอ้โหอย่างเปา ได้อยู่ แต่ได้ถุงเงินอะถุงเงินอะโอ้โหส้มอีกแล้ว ส้มเท่ากับเกลือนะ เอางี้ดีกว่า ส้มเท่ากับเกลือ แต่มึงไม่โดดเนี่ย มึงไม่โดดเนี่ยเป็นที่อะไรโอ้โห ได้8 50รอบไป เงี้ยต้อง ลดปริมาณลงโอ้โห ลดปริมาณลง โอ้โหแต่คุณภาพคูณ10คุณภาพไหมลดปริมาณแต่คุณภาพไหม อี ไม่ โอ้โห ไม่ไปเลยนะ ได้อยู่ นี่ไง รางวัลก้อนโตได้อยู่ถือว่าได้อยู่ กลับมา comeback อีกรอบนึงโอ้โหวายติด วายติดอะไรขนาดนั้นนะลูก โอ้โห แกวายติดทั้งหน้ากระดานเลย วายติดทั้งหน้ากระดานนี่เฮเลยนะ1 ใน 100นะโอ้โห ไม่เข้าอีกแล้วนะ อย่างชอบเลยว่ะเพื่อนเอ้ย เอาว่ะมาก่อน มาก่อน4 3 2 1โอ้โห เจ๊ง พี่วัวนี่เจ๊งจัด8โอเค12 12แล้ว80รอบ สุดท้าย ไม่ท้ายสุด ขอให้ตกมา เอ้ยโดดโดดโอ้โหไม่โดด เฮ้ยผมยังไม่เห็นมันโดดสักรอบเลยเนี่ย เกินไป เฮ้ยเกินไปนายอ่ะ โอ้โห มาโดด เออนั่นแหละ กว่าจะมา วายติดวายติด โอ้โห เอาอะไรมาเอาอะไรมา หูส้มเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยผมคูณ10ไปเฮีย600นะ super mega นะ600นานๆทีพี่บัวแกโดดนะ ผมก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ นานๆทีพี่บัวแกโดดนะ เอาให้เขาหน่อย ถึงจะเป็นส้มก็เหอะ แต่ก็ถือยังได้อยู่นะ เออนั่นแหละสวย สวยได้มาอีก เออได้มาอีก จะกลับมาเท่าเดิมแล้วว่ะ อุ๊ยได้ไหม ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอ้โหได้วายไปอีก มึงไม่ต่างอะไรกับเสือเลยวะใช่ไหม มึงไม่ต่างอะไรกับเสือเลยจริงๆ เอ้ยมาก่อนโอ้โหอะไรวะนะ เอ้ยเอาจริงดิ โอ้โหเพื่อนเอ้ย ไม่เข้าเลยเลย ไม่เข้าเลยเลย กูดีอย่างชอบ กูดีอย่างชอบมึงเลยจริงๆนะ ฮะ กูดีอย่างชอบมึงเลยจริงๆนะ เฮ้ย มาปะเนี่ย เอ้ย น่าผิดหวังจริงมาแบบกระปิดกระปอยน่าผิดหวังจริงโอ้โหโดดอีกสักรอบมันจะเป็นไรไปพี่เชย โดดสักรอบมันจะเป็นไรไปพี่ชายโดดสักรอบดิ โดดอีกสักรอบสิ เฮ้ยเบ่งพลัง ขอเบ่งพลังฮึดสุดท้าย ฮึดสุดท้ายโอ้โหไม่มานะ ขอ50รอบสุดท้ายดิ ไม่ต้องเปิดเทอร์โบ ไม่ต้องเปิดเทอร์โบ เออนั่นแหละไม่ต้องเปิดเทอร์โบ30 บาท ไม่ต้องเปิดเทอร์โบ โอ้โหเปิดเทอร์โบ เปิดเทอร์โบไม่เปิดเทอร์โบไม่ต่างกันเลย ไอ้เหี้ย แถมไม่เปิดช้าด้วยสัตว์ โอ้โห เอาว่ะ ได้อยู่210นี่มาแล้ว เมื่อคนไหนสนใจนะครับผมเกมเหี้ยแบบ XO Fortune ไอ้เหี้ยไอ้วัวขาหักนะ ลิงก์ใต้อยู่ใต้คอมเมนต์เลย งั้นผมขอเป็นฝากกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย เล่นละท้อท้อ ท้อจะจัดเลยนะตอนนี้ เบื่อเบื่อเซ็งเลยเบื่อเซ็งเลยโอ้ยโดดโดดโอ้โห ไปสักรอบ เป็นวายขอเป็นวายโอ้โหเลยเฮียคนละแดงเลยสัตว์ เฮ้ยขอเป็นวายขอเป็นวายขอเป็นวาย โอ้โห เออขอเป็นวายขอเป็นวายขอเป็นวาย ขอเป็นวายเอ้ยมาเว้ย1,200ผม super mega นะโอ้โห รอบเดียวเสียวทั้งบางเลย super mega นะ1,200 บาท เรียบร้อยคืนนะผม ได้กำไรมาละ วู้ ยอด ยอด สุดยอดแล้วไม่มีที่ติแล้ว สาดามันต้องเยอะ ขออีกสัก50 รอบก็ให้อยู่นะ ก็ถือว่ายังให้อยู่นะเอ้ยมาว่ะ มาว่ะว่าไงวะโอ้โหได้เป็น30รอบสุดท้ายว่าไงโอ้โห ไปส้มปิดท้าย กูบอกแล้วไงส้มเท่ากับเกลือ เอาละเพื่อนเลย ฝากไว้เท่านี้แหละไปเท่านี้แหละไปละบ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ